กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ นี่ก็ตอนเช้าก็ฝนตกแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นเขาเจ้ามาแต่กั้น มาแต่ยามเบ็ดบ่นี่ ฝนตกยามมื้อเช้าพี่น้อง ช่วง 5 โมงเนาะ แฮงเข้า แฮงเข้าเนาะ ฝนตกลัดเช้าก็แฮงเข้า แฮงเข้า โต่งน้ำก็จนสิเต็มถังเลยเนาะ มืดขึ้นมาแล้วทางพุ้นกัน มืดครึ้มอยู่เนาะ แฮงเข้า แฮงเข้าแล้วนี่ โดยนะ ทางแม่เพิ่นก็โต่งเอาน้ำเนาะ โต่งน้ำไว้ใช้นี่แหละ โต่งน้ำฝนนี่แหละ แฮงเข้า แฮงเข้า ทางแม่ตู้เพิ่นก็โต่งน้ำไว้คือกัน ทางนี้ก็เนาะ โต่งน้ำไว้ใช้นี่แหละ แฮงอยู่เลยแหละ มันตกมางูนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่มืดครึ้มอยู่นี่นะ สาวดวงว่าสิซักเสื้อผ้าก็คือสิบ่ได้ซักแล้วนี่เนาะ ฝนก็ตกลัดเช้าก่อนแน่นี่ โอ้ ทางพุ้นก็มืดครึ้มอยู่ แฮงเข้า แฮงเข้าแล้วนี่เนาะ ว่าสิได้ซักเครื่องก็บ่ได้ซักจ้า มื้อนี้สาวดวงก็ฝนตกลัดเช้าแล้วเนาะ สิได้เป็นมื้อใหม่พุ้นแหละ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตกลัดแต่เช้าๆ เลยฝน ทางแม่เพิ่นกะโต่งเอาน้ำไว้ใช้ไว้หยังเนาะ น้ำฝน ฝนตกยามนี้กะโต่งน้ำไว้ใช้เนาะ บรรยากาศยามตอนเช้า ฝนกะตก ตกยามมื้อเช้าเนาะ ฝนกะตกริน ไปทางใดกะยากยากลำบากแต่บัดนี้ แฮงเข้าแฮงเข้าเนาะนี่ น้ำจนไหลหนทางนี่ แต่เก่ากับฝนแฮงกว่านี้ น้ำสิเป็นสลอกน้ำห้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างทางเฮือนสาวดวงนี่แหละ ปกติคือได้น้ำจนขึ้นฮอด ฝนแฮงก็คือน้ำก็คือสิเต็มเบิดแล้วแถวนี้ ขึ้นมาฮอดกั้นพี้ แฮงเข้าแฮงเข้าเนาะ น้ำก็ไหลหนทางเลยนี่ ปกติก็น้ำก็สิโตนหมดนี่เนาะ ถ้ามันตกแบบนี้ย่านน้ำเต็มเบิดแล้วแถวนี้ บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ ตอนเช้าๆ ประมาณ 5 โมงนี่แหละเนาะ 5 โมงปลายนี่แหละ ตอนนี้ก็เนาะ โดย คลิปนี้สาวดวงก็จะได้จบส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวหรือในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งช่อง รับชมช่องสาวดวงเนาะ ก่อนอื่นสาวดวงก็ขอฝากช่องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวดวงเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย สบายดี